สวัสดีค่ะ โค้ชสิริลักษณ์ ตันศิรินะคะเอาละค่ะ วันนี้โค้ชมีของดีมาให้นะคะ โค้ชเชื่อเลยนะคะ ว่าหลายๆคนเคยเป็นเหมือนโค้ชสมัยก่อนอะสมัยก่อนนะ ก่อนที่โค้ชจะมาเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้นะคะ โค้ชเป็นนักบัญชีพันธุ์แท้ นะคะ เป็นนักบัญชีแบบอยู่กับโต๊ะเลยนะคะ ไม่เคยไปไหนเลยนะ โลกแคบสุดๆ ชมเชย เชื่องช้า ขี้กลัว ขี้อาย ไม่กล้าแสดงออก ทำผมบ๊อบด้วยใส่แว่นตาหนาเตอะนะ อดีตแล้วก็เป็นซูเปอร์ซิมเลยนะคะ จนปัจจุบันนี้โค้ชทะลุกรอบตัวเองออกมานะ แล้วก็มีชีวิตแบบใหม่ที่ตัวเองหลงรักทุกวันเลย โค้ชมีชีวิตตัวเองตกหลุมรักชีวิตตัวเองทุกวัน ว้าว มีความสุขทุกวันเลย ชอบไหมคะแบบนี้ อยากมีชีวิตแบบนั้นไหมนะ อยากมีใช่ไหมคะ ทุกคนอยากมีนะ อยากทำสิ่งที่เราอยากทำ อยากจะทำสิ่งที่เป็น passion แต่ไม่กล้าออกมา ไม่กล้าออกมาจากกรอบเดิมๆนะคะ โค้ชเลยเนี่ย เอ่อ อยากจะถ่ายทอดนะคะ ว่าตอนที่โค้ชเปลี่ยนแปลงตัวเอง จากนักบัญชีโลกแคบนะ แล้วจะทะลุกรอบออกมานี่ทำยังไง มันไม่ใช่เรื่องง่าย โค้ชรู้ดีมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ โดยเฉพาะเรามีงานที่มั่นคงนะ อาชีพการงานก็ดี เป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชีเงินเดือนก็สูงมากๆเลย กระโดดออกมาทำอะไรที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน ไม่เคยทำมาก่อน มันจะทำได้ยังไงนะ คราวนี้เนี่ยมันก็ติดความกลัวในใจเยอะแยะมากมาย มันก็สงสัยตัวเองอะนะ ทั้งที่แบบว่ามองตัวเองเด้งด้อยอยู่ตอนนั้นนะคะ ฉันจะทำได้ไหม จะมีคนตอบรับฉันไหม จะมีคนสนใจไหม ฉันรู้ได้ว่าฉันเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ฉันเป็นกูรูมา ฉันฝึกตัวเอง ฉันรู้หมดทุกเคล็ดวิชา แล้วฉันชอบอ่านหนังสือมากเลยแนวพัฒนาตัวเอง แล้วฉันก็เปลี่ยนตัวเองได้ จากนักบัญชีซูเปอร์ซิมนะคะ โค้ชฟังสารพัดกูรูสอนเลยนะคะ แล้วโค้ชเป็นนักลงมือทำ โค้ชจึงรู้หมดทุกเคล็ดวิชาเวลาที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ย มันจะอุปสรรคอะไรก้าวข้าม ที่มันก้าวข้ามไม่ได้นะคะ ก้าวข้ามความคิดลบตัวเอง บางทีก้าวข้ามไม่ได้ ก้าวข้ามเขาเรียกว่าความเชื่อ ความเชื่อเขาเรียก belief ในตัวเองนะ ความศรัทธานะคะในตัวเองเนี่ย เราไม่มีเราอ่อนมากๆเลย ถ้าเราไม่รู้วิธีการสร้าง belief หรือสร้างศรัทธาให้ตัวเอง เราจะไม่กล้าก้าวเดิน หรือเราไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยนะคะ เราก็จะไม่กล้าก้าวเดินอีกเช่นกัน มันจะมีจุดที่แบบหยุดยั้งเราเนี่ยเยอะแยะมากมาย แล้วเวลาที่เราเนี่ยกล้าทะลุกรอบออกมาแล้วนะ เวลาไปลงมือทำของจริงเนี่ย มันไม่ใช่สำเร็จง่ายนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยโค้ชรู้หมดเลยว่าเวลาที่เราติดกับจุดต่างๆของชีวิตเนี่ยจะก้าวข้ามยังไง โค้ชเลยมีแรงบันดาลใจนะคะ จัดทำ Audio CD อันหนึ่งขึ้นมานะคะ ชื่อว่าสร้างตัวจากศูนย์นะคะ เอาโชว์ให้ดูเนี่ยแถมแต้มโอ้ย ขอบอกเลิศสุดสุดเลิศสุดสุด โอ้โห ฟังแล้วกรี๊ดสลบไฟท่วมครับผมเนื้อเพราะว่าโค้ชนะ บอกหมดทุกรายละเอียดวิธีการก้าวข้ามจุดต่างๆในชีวิตที่มันบล็อกศักยภาพเราปิดกั้นตัวเองก้าวข้ามความกลัวนะคะ เออ นะ เอาไปทำตามโค้ชนะคะ ติดสปีดทันทีครับผมนะ ต้องฟังให้ได้เลย Audio CD ชุดนี้นะคะ ร้อยห้าสิบ นาที ที่จะตื่นเต้นเร้าใจฟังสนุกสนานมากๆ ที่สำคัญนะ ได้แรงบันดาลใจแล้วได้วิธีการเขาเรียก how to นะ วิธีการทั้งวิธีคิดและวิธีการ mindset กับ how to ต้องไปคู่กัน mindset และ how to นะคะ โค้ชจะบอกหมดเลยว่าการที่เราจะเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนชีวิตของเราด้วยความรวดเร็วเลยนะทำยังไงบ้างนะ ห้ามพลาดเด็ดขาด ฟังสนุกเข้าใจง่าย เอาไปใช้ได้ทันที เปลี่ยนชีวิตได้ทันทีและติดสปีดทันทีเลยนะคะ หาซื้อได้ตามร้าน ซี เอ็ด ทั่วประเทศเลยนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาด แล้วจะขอบคุณเต็งโอ้ยฉันดีใจได้ฟัง Audio CD ชุดนี้ของโค้ชนะคะ แล้วก็จะมีชีวิตแบบใหม่ได้แน่นอนนะคะ อ่ะเอาละค่ะ ไว้โค้ชจะเอาสิ่งดีมาให้อีกนะคะ ด้วยรักจากใจโค้ชรักตันศิริค่ะ